สมัยเราเป็นเด็กๆก็คนติดอ่างเยอะเหมือนกันนะ ไปเรียนหนังสือนี่ก็มีกันคนสองคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะคนติดอ่างไม่ค่อยมี มันเขาเล่ากันมาสนุกสนุกว่าไอ้คนติดอ่างพายท้ายเรือไอ้คนตาบอดนั่งหัวเรือและไอ้ก่อนจะพายไปอ่ะ ไอ้ติดอ่างไปพูดก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าฉันบอกว่าตัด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 พานแล้ว แกก้มนะ ยกได้ตาบอดก็รู้ ก็พายกันไปไอ้ ตาบอดเขานั่งหัวเรือนะ พายไปได้หน่อยก็เจอสะพานอย่างว่านะไอ้ ติดอ่างก็บอกเฮ้ยตัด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 พาน แต่นั่งก้มแล้วแต่ก็ตัดตัดแล้วพายไปเรื่อยพายไปเรื่อย ตะโกนซะดังเลยเฮ้ยตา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 ไอ้ตาบอดนึกว่าชนแน่แล้วโดดน้ำเฮ้ยตาตาตาเข้โอ้โห